มีคำว่านมเนี่ย
นม
กอดจูบ ให้จ่ายเป็นเบี้ย
อ่า
เนี่ยครับนี่คือกฎหมายมาตราหนึ่ง
อันนี้นี่กฎหมายลักษณะผัวเมียนะไม่คือเมียชาวบ้านเมียชาวบ้าน
ครับ อันนี้เรื่องของกฎหมาย
เรามีแท้โลมด้วยนะ
จะมีแทะโลมนะครับนี่ครับ
<laughs>
นี่ครับคือแพะคำว่าแทะเขียนเป็นแพะ
แท้โลมไม้ใช่ไหม
แทะโลม ให้อะไรเนี่ยไม้
เป็นเมีย
นี่ครับ คือตัวหนังสืออย่างเงี้ยเราต้องแกะกันหลายครั้งนะครับและอย่างหนึ่งถ้าเราแกะคนเดียวนี้เราจะไม่ค่อยรู้แต่ถ้าหลายๆคนเนี่ยมาช่วยกัน
ครับ ช่วยกันแปล
มาตีความกันจะได้ครับ
ใช่ เหมือนมีคนเขียนหลายคนอาจารย์ตอบ
ลายมือดูจากลายมือใช่ไหมครับ
ลายมือจะแตกต่างกันไปหรือว่าเขียนเมื่อยแล้วก็มันเริ่มใหม่
ครับเขียนเมื่อเริ่มใหม่ครับ
<laughs> ก็ได้ นะฮะ
นี่ครับอย่างนี้ครับอันนี้จ่ายเป็นเงินไอ้ อย่างเงี้ยมีเป็นเงินด้วยครับ
อันนี้มาตราไทยโบราณนะฮะ
เป็นเงินนี่ครับเป็นเงิน
นี่มาตราไทยโบราณ
เจ็ดเป็นเจ็ดช่างหรือเปล่า
น่าจะเป็น7ช่าง
เจ็ดช่าง ไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ยเรามันหนึ่งตำลึง
1 ตำลึง 1เฟื่องอะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมต้องไปดูตำราอีกที
นะครับ แต่ ถ้าไม่มีเบี้ยก็จ่ายเป็นเงิน
ครับผม
นั่นแสดงว่ามีอยู่สอ
คือ
งอย่าง
ถ้าจ่ายเป็นเงินนี่แปลว่า มันจะต้องปรับแพงกว่าถ้าจ่ายเป็นเบี้ยเนี่ยปรับถูกกว่านะฮะเพราะเขามีมาตราเงินอยู่นะฮะสมัยโบราณ
ครับ มีหลายหัวข้อครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้สืบใช่ไหมว่าตำราเล่มนี้เอามาจากไหน
ยังไม่สืบเพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปแต่เรารู้ว่า มันอยู่ที่วัดปราสาทนานแหละ
ครับผม
มันอาจจะเป็นตำราที่หนึ่งที่ยังไม่มีใครสนใจ แล้วก็ไม่มีใครไปเปิดอ่านแต่คือเปิดอ่านแล้วแต่ไม่คืออะไรก็เก็บไว้อย่างเดิม
ตอนนี้ทางวัดปราสาทได้ให้กรมศิลป์มา
ตอนนี้ขึ้นทะเบียนไปแล้วครับขึ้น
ขึ้นทะเบียนเ
เป็นของเก่า ครับเป็นของเก่า
ป็นโบราณ
เป็นโบราณ
ของโบราณ
ของโบราณ
วัตถุสินะ
ครับ คือขึ้นที่กรมศิลป์ขึ้นเพราะว่ามันมีพศบอก
มัน ครับผม
แต่ถ้าขึ้นตำรับยาสมุนไพรยังขึ้นไม่ได้แต่ของเราจะขึ้นตำรับยานี้เป็นลิขสิทธิ์
ครับ
ตำราสมุนไพรโบราณ ครับ
อ๋อ
ที่เรากำลังจะดำเนินการให้เป็นลิขสิทธิ์ของคนไทยอยู่นะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยหลังจากกรมศิลป์มาขึ้นทะเบียนไปแล้วเราจะทำยังไงต่อฮะ
หลังจากที่มาขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะเชิญนักวิชาการ มา ช่วยกันแปล ตอนนี้เราได้ประสานไปหลายที่แหละ
ครับ
ที่จะให้ความร่วมมือกับตัวนี้อยู่
ได้ติดต่อไปทางราชภัฏบ้างไหม
คุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชนีวันได้คุยกันว่าท่านบอกว่าให้ส่งไอ้หนังสือตัวนั้นมาให้ดูหน่อยคือให้ถ่ายไป
ครับผม ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมจะเอาต้นฉบับที่ถ่ายดิจิตอลไว้นะฮะ
ครับผม
ไปศึกษาแล้วก็ลองตีความดูแล้วจะแปลบรรทัดต่อบรรทัด
ครับ
นะฮะ ไม่รู้ว่าจะลงในอินเทอร์เน็ตได้ไหม
ตอนนี้เราเปิดให้ลงได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนเนี้ย
ถ้าแปลแล้วจะลงอินเทอร์เน็ต
หนังสือเล่มเนี่ย เราเจอที่กำแพงเพชร
ครับผม
ผมไม่แน่ใจสุโขทัยเจอไหม
ครับ
ถ้าเกิดมีกำแพงเพชรเล่มเดียว ผมว่าเรื่องนี้มันก็น่าสำคัญอยู่
ฮะ
นะครับ
ถ้าอย่างนี้คงจะแจกจ่ายไปเมืองสำคัญทั่วไปฮะลักษณะจะแจกจ่ายตรงนี้เขาจะเก็บหรือเปล่านั่นเอง
แล้ว ทั่วไป จะเก็บหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อาจจะเหลือเล่มเดียวในประเทศไทยก็ได้
ครับอาจจะเป็นไปได้นะครับเราก็ถือว่าไอ้เรื่องเนี้ยมีคุณค่ามาก มีคุณค่าสำหรับ กำแพงเพชรบ้านเราด้วย
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะตรงนี้ อาจารย์ต๋องอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างครับรายการของเรานั้นแพร่หลายไปทั่วโลกนะครับว่าคัมภีร์สำคัญอย่างนี้วัดปราสาทจะเก็บรักษาไว้ยังไงให้วิเศษสุด
ครับผมฝากนิดนึงนะครับในเรื่องของคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของตำราคาถาหรือว่าตำราสมุนไพร หลายๆท่านที่ชมอยู่ในรายการโทรทัศน์วัฒนธรรม สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากก็คือในเรื่องของ คัมภีร์นี้ขอให้เก็บรักษาไว้ ท่านจะทราบไหมว่าในยุคนี้ ชาวญี่ปุ่นและเยอรมันนั้น ได้มา กวาดต้อนซื้อตำราเล่มนี้ ที่มีอยู่ในตามวัดต่างๆนะครับ นำไปแปลเป็นภาษาไทยแล้วผลิตภัณฑ์ ออกมาขายกับคนไทยบ้านเรา
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องสมุนไพรนะครับผมขอความกรุณาครับท่านที่มีตำราแบบนี้
ครับ
แล้วก็เป็นตำราเรื่องของสมุนไพรเหล่านี้ขอให้เก็บรักษาไว้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่หายาก ไม่แน่ว่าท่านอาจจะเจอข้อมูลสำคัญสำคัญระดับประเทศอีก นะครับเหมือนกับที่คนทีเราพยายามสืบเสาะค้นหากันอยู่ครับ
ครับ พระอาจารย์ไกรสอนครับ
ครับเจริญพรโยมเนาะ
ท่านจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทั่วโลกบ้างครับ
ก็อาตมาก็อยากจะฝากว่าญาติโยมนะที่ดูอยู่ ถ้าเราพบตำราแบบนี้หรือว่าอาจจะใหม่กว่านี้หรือถ้าดีโยมอาจจะเจอเก่ากว่านี้ก็ได้ก็อยากให้โยมช่วยกันเก็บรักษาไว้เพราะว่าเป็นของสำคัญของประเทศชาตินะโยมเนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะศึกษาความเป็นมาของคนในยุคนั้น แล้วก็นำมาพัฒนาใช้กับ คนในปัจจุบัน ก็ขอฝากโยมหลายๆท่านไว้ด้วยที่ชมอยู่นะโยมนะเจริญพร
นมัสการครับท่านอาจารย์รุ่งเรืองครับในฐานะผู้ศึกษาประวัติศาสตร์กำแพงเพชรละเอียดตอนนี้ เป็นไงบ้างอยากจะฝากอะไร
ถ้าผมเองนั้นอยากจะให้ทุกท่านทราบนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการแปลออกมา ว่าเขาพูดเรื่องอะไรบ้าง ตรงนี้น่าจะเป็นถือทางกฎหมายที่เราจะยึดเป็นแนวคร่าวๆเลยว่าเมื่อก่อนเขาพูดกันเป็นอย่างนี้นั้นอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวนี้มาเปรียบเทียบแล้วเป็นยังไง เพราะฉะนั้นจะเป็นกฎหมายที่ถือว่าควรจะยึดเป็นแนวในปฏิบัตินะ
ครับ
ทั้งที่อาจจะต่างไปจากทุกวันนี้ก็ตามแต่ว่าพอเท่าที่ผมดูแล้วโอ้ผมทึ่งทีเดียวว่าโอ้เขาห้ามกันขนาดนี้
ครับ
แม้กระทั่งชู้สาวจับแขนจับอะไรไม่ได้นะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่
ครับ
กฎหมาย มันหย่อนกว่ามากเลยหย่อนกว่าเดิม ผมอยากว่าเมื่อก่อนเขาเป็นอย่างนี้นะเราถ้าทำปฏิบัติตามเก่าจะดีไหมคิดว่าอย่างไรครับอยากจะท่านที่ทราบแล้วคงจะอ่านความหมายแล้วน่าจะคิดในมุมนี้ด้วยครับคิดว่าอย่าง
ครับผม ครับ กฎหมายท่านผู้ชมที่เคารพครับกฎหมายของประเทศไทยนะฮะ ราชอาณาจักรสยามเนี่ยตั้งแต่สุโขทัยมาเนี่ยมีกฎหมาย มาที่เราจะลึกไว้ในแผ่นศิลานะครับต่อมาก็จะมีกฎหมาย ในสมัยสุโขทัยนะครับกฎหมายเรามีอยู่แล้วนะครับ อยุธยาก็มีกฎหมายธนบุรีก็มีกฎหมายหลังจากเราสังคายนากันมา เกือบทุกร้อยปีนะครับจนกระทั่งถึงสมัยรัตนโกสินทร์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั้นได้ทำการสังคายนากฎหมายทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งที่เราเรียกกันว่ากฎหมายตราสามดวงนะครับก็เป็นแบบฉบับเป็นต้นฉบับของกฎหมายในปัจจุบันนี้ทั้งหมด ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะครับผม อาจารย์ต๋องพระอาจารย์ไกรสอนอาจารย์รุ่งเรืองจะช่วยกันแปลตรงนี้ออกมานะถอดความออกมาให้เป็นภาษาไทยปัจจุบันเพื่อจะศึกษาให้ได้เข้าใจชัดเจนว่ากฎหมายที่เราพบฉบับนี้ มีเงื่อนงำมีเงื่อนไขแล้วก็มีภูมิปัญญาอะไรซ่อนอยู่ในนั้นบ้างนะครับอันนี้คือสุดยอดของกฎหมายไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ครับสำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะครับผมทั้ง4ท่านนะครับทั้งท่านอาจารย์ต๋องขอบคุณอาจารย์ต๋องนะขอบคุณพระอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์รุ่งเรืองครับต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ